สวัสดีครับทุกคน นะก็มีการ์ดใหม่นะครับผมหน้าตาน่ารักทีเดียวนะครับ การ์ดใหม่นะครับเป็นการ อัปเดตอีเวนต์ใหม่นะครับ Mercury นะครับผมเพิ่มการควบคุมลูกเต๋านะครับชาร์จแล้วก็สร้างสามอาคารนะครับผม ไปในตำแหน่งที่ยืนนะครับประกาศยังไม่มานะครับผม ก็เป็นการสุ่มแพ็คอีกแล้วนะครับทุกคนเป็นสุ่มนะฮะ นี่ครับผมสุ่มแพ็คสองร้อยเนาะ เออเดี๋ยวไปดูความสามารถกันก่อนนะครับ อ่า ก็ความสามารถก็คือ นะฮะเพิ่มการควบคุมลูกเต๋านะครับผม ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ออกเนี่ย เอ่อ ใช้อ๋อเมื่อใช้ใช้ไอเทมคู่คี่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นะก็คือเป็นหมวกคล้ายๆหมวกคู่คี่นะครับผมถ้ากดคู่คี่ก็จะเพิ่มเป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ อันที่สองนี่โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่นะครับสูงสุดหนึ่งครั้งเมื่อถูกโจมตี จะใช้โล่ป้องกันนะครับผม สูงสุดหนึ่งครั้งแต่มันครั้งเดียวไงทำไมน้อยจังเลยนะครับ เมื่อก่อสร้างเอ่อก่อสร้างสามอาคารต้อง ต้องสามอาคารนะครับผมย้ายไปในตำแหน่งที่ยืน นะครับ และในตอนนี้เมื่อสร้างแลนด์มาร์ค ย้ายไปพื้นที่หัวมุม และพื้นที่พิเศษทันที ตัวนี้ก็คือคล้ายๆแบบว่าสร้างแล้วก็วาร์ปไปนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องเป็นแลนด์มาร์คนะคล้ายๆแบบเหมือนหมวกนินจาแต่ไอ้นั่นมันกลับเมืองนะครับหมวกนินจาแต่ตัวนี้มันจะ ไปในตำแหน่งที่ยืนก็คือสร้างแลนด์มาร์คเสร็จถูกไหมอ่าเป็นคล้ายๆ เป็นยานนะนะสร้างแลนด์มาร์คเสร็จก็คือไปในในพื้นที่แลนด์มาร์คย้าย เอ่อย้ายไปหัวมุมแล้วก็พื้นที่พิเศษนะครับผม <coughs> ก็เดี๋ยว <coughs> นะก็เดี๋ยวมาดู buff นะครับ buff ก็ยังไม่มานะ เออยังไม่มาวิธีการตามหานะครับมาดู นะครับ ก็เป็นการสุ่มหา A ครับ เอ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็ยากอีกแล้วนะครับผมนะฮะ หา เอ หนึ่ง สอง สาม มาแล้วครับเพื่อมาแลกนี่ครับผมโอ้โหผมบอกเลยโคตรยาก จะมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมง่ายนะฮะอีกตัวหนึ่งนี้ออกยากมากๆนะครับ ก็ได้สองอัน A บวกสองอันนี้นะครับผมแว่นนะครับผม นะฮะแว่นตาของ Mercury นะครับผมแล้วก็ กระเป๋าของ Mercury นะครับผมมาแลกเต่าเต่า S นะฮะ เต่าของ Mercury นะครับเนี่ยฮะใช้ทั้งหมดห้าใบนะครับ ใช้ทั้งหมดห้าใบ อ๋อแสดงว่าแว่นจะออกยากเหรอถ้าแว่นมีแว่นเหลือๆหรือว่าแว่นออกง่ายครับผม นะฮะเพราะว่ามาแลกตัวนี้ได้แต่ตัวนี้น่าจะยากนะครับผม กระเป๋านะฮะใครสุ่มกระเป๋าออกก็ ก็มีการเล่นรอบนะครับผม อืม นะ ก็ไม่มีอะไรนะครับผม เออตัวนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหยุดคลิปแป๊บนึง ก็ประกาศก็ยังไม่มานะทุกคนนะครับ นะผมไปเล่นเก็บรอบมา <laughs> ก็ยังไม่มานะดู เออเดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะครับว่าได้อะไรนะครับสำหรับ A บวก ผมว่าม้วนนะผมม้วนออกยาก อ่ะกระเป๋าเออเนี่ยผมคิดว่ากระเป๋านี้ออกยาก หรือเปล่านะเพราะว่าตัวนี้มัน มันแลกได้ไง เออ มันแลกได้ก็น่าจะออกยากออกง่ายไหมอะ ไม่รู้นะครับหรือว่าเป็นแว่นก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ไปเล่นเก็บรอบมานะครับผมคูณสอง สาม ห้าอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วน skill ตัวนี้เหรอถ้าดูจาก skill ปกติผมบอกเลยว่าไม่โหดนะครับ ใครเพชรน้อยมีไม่มีเพชรก็ผ่านได้นะสำหรับอีเวนต์นี้ผมบอกไม่แนะนำให้ทำนะครับผม อืม เนี่ยไม่แนะนำให้ทำแล้วก็มีอีเวนต์ลึกลับมาขายหลอกขายเรานะครับผม <laughs> นี่ เน้นหนักไปทางขายนะ จี เอ็ม เนี่ยผมบอกเลยนะเออ คือแบบว่าแหมเหมือนย่ามใจนะผมย่ามใจ นี่ฮะ ขายก็เห็นเขาบอกว่าจะมี เอ่อเร็วๆนี้จะมีเขาเรียกว่าอีเวนต์ลูกอมดาวมาก็เก็บไว้นะครับอย่าไปใช้มั่วนะครับ อืม นะผมดูแล้วก็คือถ้า skill เท่านี้นะครับ ผ่านไปเถอะครับผมการ์ดใบนี้นะแต่ถ้าเกิดใครเพชรเหลือๆสายสะสมก็จัดไปฮะเพราะว่า ถ้าน่าจะพอเล่นได้ก็น่าจะเป็น buff แหละถ้าว่าเป็น skill ธรรมดาแค่นี้ผมบอก <laughs> เอาชนะพวกแบบ โหดๆในสายแพลตินัมสายรีดเพชรไม่ได้นะครับผมผมบอกเลย โอเคครับผมก็ขอผ่านแล้วกันนะครับอีเวนต์นี้เนาะ ไปแล้วครับ